สำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตเกมเก็บเหรียญสร้างรายได้บนมือถือ เป็นเกมหาเงินฟรีนะคะ ดาวน์โหลดจากการทำภารกิจในเกม Xword ค่ะทุกคน เพื่อนๆสนใจก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อดาวน์โหลดมาสร้างรายได้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนอย่างละเอียดนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็เริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ ซึ่งแอปเกมเก็บเหรียญตัวนี้ค่ะ เราดาวน์โหลดจากการทำภารกิจในเกม Xword นะคะ หนึ่งหมื่น เหรียญสามารถแลกได้ที่ สามสิบ บาทค่ะสำหรับแอปเกมนี้ เดี๋ยวเราจะอัปเดตวิธีการแลกเหรียญโทเค็น B นะคะ เน้นย้ำนะคะว่าเป็นเหรียญโทเค็น B ในเกม Xword จากการเข้ามาเล่นเกมทำภารกิจนะคะทุกคน หนึ่งหมื่น เหรียญเราก็จะสามารถกดแลกได้ที่ สามสิบ บาท สามารถแลกเงินเข้า True Money Wallet และบัญชีธนาคารค่ะ สามหมื่น เหรียญก็แลกได้ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะสำหรับเกม Xword นะคะ เป็นเกมสร้างรายได้บนมือถือค่ะทุกคน ระหว่างเล่นเกมเราก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นให้จบด่านก่อน จะพาทุกคนไปดูเมนูการถอนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะสอนอย่างละเอียดเลย เพราะมีเพื่อนๆหลายคนที่สนใจเนาะ แต่ยังไม่เข้าใจในการดาวน์โหลดเกมมาสร้างรายได้นะคะ นี่เริ่มเร็วขึ้นแล้วทุกคน ไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่งหมื่น เหรียญแลกเงินเข้า True Money Wallet ได้ที่ สามสิบ บาทค่ะ สามหมื่น เหรียญแลกได้ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ หนึ่งแสน เหรียญแลกได้ที่ สามร้อย บาทนะคะ เป็นเหรียญโทเค็น B และเหรียญโทเค็น X นะทุกคน อ่า เดี๋ยวให้จบด่านก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอสักครู่นะคะ รอบนี้เราเข้ามาทำภารกิจ เออ <laughs> ตกใจเบิด จบเกมนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูเมนูต่างๆนะคะ ในการสร้างรายได้ในเกม Xword และเกมเก็บเหรียญค่ะ แล้วก็กดรับเหรียญไปเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแคปหน้าจอเอาไปทำหน้าปกนะทุกคนนะ ปึ้ม โอเคค่ะ ทันทีที่เพื่อนๆกดลิงก์มาก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ค่ะ นี่คือเกม Xword นะคะ เขาก็จะมีเกมหลากหลายมาให้เราเลือกเล่นในแอปเกมเดียวกันนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดมาตรง Google Play ปุ่มข้างล่างสีดำๆค่ะ กดจิ้มเข้ามาปึ้ม ระบบเกมก็จะพาเราทำการดาวน์โหลดเกมใน Google Play นะคะ แอปเกมตัวนี้ดาวน์โหลดฟรี เล่นฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ พอเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดมาแล้วก็ล็อกอินผ่าน Google ได้เลย อย่างของเราก็ล็อกอินเสร็จแล้วค่ะ ล็อกอินเสร็จปึ้ม ก็ให้เพื่อนๆมากรอกรหัสเชิญนะคะนี่ กรอกรหัสเชิญตัวนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะได้รับเหรียญทันทีค่ะ ซึ่งเหรียญที่ได้จะอยู่ข้างบนก็จะมีเหรียญสีเขียวตัว T และตรงกลางจะเป็นเหรียญ X สีดำ แล้วก็เหรียญ B สีน้ำเงินนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นเหรียญที่เราเล่นเกมนะทุกคน และวิธีการดาวน์โหลดเกมนะคะ เราก็มาดูตรงร้านแอป นับจากปุ่มซ้ายมือจะอยู่ปุ่มที่สองข้างล่างนะคะ ที่เขียนว่าร้านแอป แล้วให้เพื่อนๆเลื่อนหาเกมที่อยากจะสร้างรายได้ได้เลย เขาก็จะมีเกมแนะนำเยอะเลยนะทุกคนนี้เราก็เข้ามาเลือกดูได้อยากเล่นเกมอะไรนะคะ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างมาหาดู ก็จะมีเกมที่เราชอบเกมอะไรนี่ เกมผีซอมบี้นะคะ ก็สนุกเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นเกมตัวใหม่ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะดาวน์โหลดเกมนี้นะทุกคน อันนี้เป็นเกมใหม่ อ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาอัปเดตเกมยิง เกมยิง ก็แล้วกัน <laughs> เราไม่รู้จักชื่อเนาะ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็น อ่า นี่ อีกเกม ผีซอมบี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตอีกที นี่ เลื่อนลงมาเลย อยากเล่นเกมอะไรเลือก เลื่อน เลื่อนหาได้เลยนะคะ อ่า เลื่อนหาไป อ่า อย่างของเรานะคะ วันนี้เราก็เลือกเป็นเกมเก็บเหรียญนี่นะคะ แล้วเพื่อนๆจะเห็นข้างบน ข้างบนเขาจะมี อ่า เดี๋ยวนะ ข้างบนเขาจะมีสัญลักษณ์เกม Xword นะทุกคน นี่ ข้างบนนี้นะ ตามลูกศรเลย เพื่อนๆเห็นไหม นี่ค่ะ ถ้าไม่มีสัญลักษณ์เกม Xword ตัวนี้นะคะ เราจะไม่ได้รับเหรียญโทเค็น และจะไม่ได้รับรางวัลในการเข้ามาเล่นเกมนะคะ เราต้องมี สัญลักษณ์เกม Xword นะคะ ข้างบนตามลูกศรเลยเห็นไหมคะ เขาก็จะมีขึ้นโชว์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดดู ถ้าไม่มีตัวนี้เพื่อนๆก็จะไม่ได้รับเหรียญนะคะ ซึ่งเหรียญในเกมเก็บเหรียญนะคะ ที่เราเข้ามาเล่นเรามีอยู่ หนึ่งหมื่น เหรียญตัวนี้จะยังแลกไม่ได้นะคะ ตรงเกมนี้จะแลกไม่ได้ เราต้องกลับมาที่ในโหมดเกม Xword นะคะ แล้วเขาก็จะมีเกมมีเหรียญข้างบนที่เราเล่นสะสมได้นะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะพาขายเหรียญโทเค็น X เลยนะคะ ที่เล่นเกมได้เมื่อกี้เนาะ เราก็มากดขายขายออกนะคะ เพื่อให้เป็นยอดไปอยู่ที่อ่าเหรียญ ยู เอส ดี ที เหรียญสีเขียวๆเห็นไหมคะ อ่า ปึ้ม แล้วก็จะขายเหรียญโทเค็น B ที่เราสะสมได้ตรงนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญค่ะ เราก็จะกดขายทั้งหมดเลย เลือกทั้งหมดนะคะ ก็จะแปลไปเป็นเงิน เงินก็จะเด้งไปที่ เหรียญ ตัวตัวสีเขียวๆตัว T นะทุกคน แล้วก็เข้ามาอ่านข้อความที่เราทำการ ขายเหรียญออกไปนะคะ อันนี้คือจะสอนอย่างละเอียดเลยนะทุกคน นะรอระบบรันแป๊บหนึ่ง รีเซ็ตระบบแป๊บนะทุกคน เราต้องเข้าแล้วออกใหม่ เราต้องเข้าแล้วออกใหม่นะคะ อ่า อันนี้ก็คือเป็นการรีเซ็ตระบบเห็นไหม ยอดเหรียญของเราก็จะเด้งมาที่เหรียญตัวตัว T นะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมากดตรงกระเป๋าตังปุ่มข้างล่างขวามือสุดนะ กดจิ้มเข้ามา อันนี้คือสอนอย่างละเอียดเลยนะคะ ทุกคน อยากให้ดูคลิปอย่างน้อยก็ให้ได้สักครึ่งคลิปก็ยังดีจะได้เข้าใจนะ อ่า อยากให้ดูสักครึ่งคลิปก็ยังดีทุกคนจะได้เข้าใจนะคะ และเราก็จะมียอดเงินข้างบน สี่สิบห้า บาท เห็นไหมคะ จากการเข้ามาเล่นเกมสะสมเหรียญโทเค็น B สะสมเหรียญโทเค็น X นะคะ ทีนี้เราก็กดถอนค่ะ นี่ในปุ่มถอน เป็นแอปเกมเป็นภาษาไทยนะคะ อ่า ก็จะอยู่ที่ สี่สิบสาม บาท สอง สตางค์ นี่ แล้วเราก็มาเลือกปุ่มสีดำข้างล่างที่เขียนว่าเลือกวิธีการชำระนะคะ อ่า กดจิ้มเข้ามาก็จะมีให้เราแลกเงินเข้าบัญชีธนาคาร แลกเงินเข้า True Money Wallet หรือจะแลกเงินเข้ากระเป๋าดิจิทัล Wallet นะคะ เราก็เลือกหนึ่งช่องทาง อ่ะ เราเลือกเป็นธนาคารนะทุกคน แล้วให้เรากดถัดไปนะคะ ใครที่ยังไม่ผูกบัญชีธนาคารก็มาผูกไว้ให้เรียบร้อยนะทุกคน เขาจะมีให้เราเลือกธนาคาร กรอกชื่อจริงนามสกุลจริง แล้วก็กรอกหมายเลขบัญชีธนาคาร เสร็จแล้วเราก็กดยืนยันค่ะ กดยืนยันอีกครั้งนะคะ จะมีให้เราใส่รหัสการถอนเงิน เราก็ใส่รหัสการถอนเงินได้เลย ที่เราตั้งตั้งแต่เราดาวน์โหลดและล็อกอินมานะคะ โอเค นี่คือหน้าหน้าถอนเงินของเรานะทุกคน เราก็จะได้รับเงินเข้าบัญชีธนาคารอยู่ที่ สี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะคะ จากการเข้ามาเล่นเกมสะสมเหรียญเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็รอเงินเข้าภายในไม่ โอเค เข้ามาแล้วเห็นไหมคะ ก็จะมีข้อความเงินเข้านี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราแคปเอามาทำ อ่า หลักฐานนะคะ แคปมาเป็นหลักฐานมี สี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ในระบบเลยนะคะ ตัวนี้โอเค มาดูบันทึกการถอนนะคะ นี่นะ ถอนออกไปเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือหลักฐานนะ ก็เป็นเกมประมาณนี้นะคะ ถ้าแนะนำเราก็จะแนะนำเกมที่มีเหรียญโทเค็น B ขึ้นไปนี่ ถ้าเป็นรูปเหรียญโทเค็น B เพื่อนๆก็จะสามารถสร้างรายได้ได้แน่นอนนะคะสำหรับแอปเกมนี้ เดี๋ยวเราจะดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นในคลิปหน้านี่ เป็นเกมเราจะเล่นเป็นไหมนะ <laughs> เราจะเล่นเป็นไหมนะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน เป็นเกมยิงนะคะ เกมต่อสู้ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็เลือกมาเล่นได้เลยนะคะ แล้วแต่ชอบเนาะ แล้วแต่ชอบว่าชอบเล่นเกมแนวไหนนะคะ โอเคก็จะเป็นเกมประมาณนี้และสอนอย่างละเอียดแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ เราจะมาอัปเดตอีกทีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ก็จะมาอัปเดตอีกทีเนาะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยจ้า